เบิ่งรถคนมาหาเห็ดครับ เบิ่งรถพี่น้อง คนมาหาเห็ด อาดวานเอาบุญครับ คุณทั้งปิกอัพทั้งมอไซค์ครับ
มันน่าออกมาเดี๋ยวเด้มอยู่ไส
เป็นไปแว่เฮียนนะก่อนท่านอยากซื้อเป็นต้านมาขายอยู่
มาแม่
แม่นดี
น่าว่าเป็นตะยูน่า เป็นเวีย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 น
ร้านท่านแล้วหรอ
แทบบ่หาคนน่ะ น้าถมก็มาแล้ว
น่าเลี้ยงแล้วคุณยายคุณยายเอากลับบ้านแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีอยู่กลางภูเขาครับเบอร์มาอย่างกูได้วันนี้
ขึ้นโพพี่น้องเอ้ย ยืนเดียวก็สิ
เนี่ยเนี่ยเฮ็ดเนี่ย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 มาหาเฮ็ดพี่น้องเลย
อืม แต่ละเฮ็ดอยู่แต่ละ
เนี่ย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 เห็นปะ
โอ้ยดอกเฮ็ดก็ได้
นั่นดอกหนึ่งเอออยู่ใต้ใบตองกันนะดอกหนึ่ง
อืม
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 ใส่ฝีมือ โอ้ยหัวตะมาพี่น้องฝนก็ตกลิ้นครับบานนี้
ฝนก็ตกค่ำก็ฝน
คุณยายมาปีนผู้จมตั้งแต่มาหอดครับบาน <laughs> ฟ้ามาขากันคักแต่นอกพระจันวะ เบิ้ง บรรยากาศฝนตกครับตอนนี้ เห็นยายให้มันได้ต้มได้แกงนะ พกเงินมาด้วยเหรอ
เที่ยงก็นั่งสิ
พกเงินมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ก็พกเงินมาด้วย <laughs> พกเงินมาซื้อเห็ดพี่น้อง สไตล์คุณยายคือ หาเห็ดบ่ได้อาศัยเงินเข้าแลกครับ คนหลายพี่น้องว่ามันมาเอาบุญครับ
ขนาดฝนตกค่ำจนแต่
ขนาดฝนตก
ก็ทำเที่ยงมันสิเดี๋ยวเห็นแม่เรื่องทำเที่ยง
ช่วงนี้อยู่รู้สึกว่ามันช่วงมีเห็ดอยู่เด้ แต่ว่ามันแห้งมืดมืดอยู่พี่น้อง
อากาศฝนตก
หมอแบตก็บ่ได้เอามานำครับ
แต่ปะแต่แต่เอาหวนบ่ลมเนาะ
มีอยู่บอกคุณยาย
พอ ไม่เห็นงานกันนี่
เฮ้ยดอกไงมันกับท่านคนนี่แม่ว่าผู้ใดเขามาย่างผ่านมาหนีเนี่ยแล้ว นี่ครับมันหัวตะออกพี่น้อง ดอกน้อยครับ โอ้ย น้อยครับ แต่ไข่หน่อยครับ กำลังจะจูบ ดอกไงพ่นก็ออกไปแล้วโอ้ยฝนก็ตกพี่น้อง ลำบากพาคุณยายมาขึ้นภูพุ่น ผมผมคิดว่าจะได้มาขึ้นภูกันเนาะ ว่าจะได้มาขึ้นภูก็บ่ให้มานำแล้ว ฝนก็ตกบ่นี่เฮ้ย
แต่ท่าน
สำคัญแจ้งพี่น้องคุณ
ไม่ยังไม่สวัสดี
สำคัญสวัสดีอยู่ติดตรงนี้ สวัสดีท่ามกลางสายฝนเหรอ
โอ้
นี่ครับเห็ด เห็ดนาแลครับโอ้ฝนก็ตกพี่น้องเลย นาแลครับ
เข้าไปไหนเข้าไปไหน
ฝนบ่มีที่เศร้ามีแต่สิแห้งขึ้นเลย เห็ดนาแลครับเห็ดนาแล อุ้ยขาหลุด นะครับ เห็ดนาแล ฝนครับ
ฝนตก
เห็นยังเห็นปะ
เห็น
เห็นดอกยัง
ดอกข้างเลี้ยงก็ แต่ว่าเห็ดมันก็กินได้อยู่เป็นหลายดอกเลยก็มีสองนึง
สองดอกเจ๊ทางที่นี่อีกดอกหนึ่ง
นะก็มีเห็นมีสองนี่นะ
นี่ยังเห็ดนี่ยังก็จะ กินได้ปะ
เห็ดกินได้อยู่คนแบบนี้
ไหน โอ้ยฝนก็ตกพี่น้องเลย นี่ครับดอกหนึ่งครับ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณยายคือประมาณแท้
ว่าสูตรเก่าไปให้
ยายตาบ่ดีบ่ เอาเงินมาหลายบ่เด้อคุณดอกหนึ่งคุณยายข้างหน้าคุณ
เฮ้ย
ข้างหน้าคุณ ดอกยังเห็ดยังบ่
ข้างหน้าเลย
เดี๋ยวเข้าไป ยังเห็ดพี่น้องทั้งฝนครับ โอ้ทายยากจังหน่อยครับมื้อนี้
ฝนกระตก
ฝนก็ตกผู้ก็สั้นคุณยายขึ้นสูงบ่ได้ครับ
ว่าสิเศร้าก็บ่เศร้าฝนก็ได้
เป็นไปญี่ปุ่นทั้งใน
ดู
นี่นี่นี่โอ้นี่อยู่นี่แม่ นี่นี่อยู่พุ่มเนี่ยอยู่พุ่มนี่กันนี่ มันเห็ดตะไคร้บ่น่ะขาวๆน่ะใต้ใบตองน่ะ
นี่อยู่โอ้บ่แม่นอันเก่ากันนั่นแหละ
เห็ดมันเก่าเด้
อืม
มันเก่าเจ็บบ่ทำไมนี่นี่ดอกนึงนี่นี่
เฮ็ดกินได้คันเฮ็ดจังซี่
ดอกนึงนี่นี่ โอ้ดอกนี้ตัวน่ะ เห็ดหยังคือดอกเหลืองเสีย เห็ดหยังเพิ่นเดินเห็ดหยัง
เฮ็ดอันนี้ยังอยู่คนเรือน เฮ็ดแกบเฮ็ดกอ
นี่ดิเอาบ่นี่น้อยๆนี่
เอาเอาตัวมันอึดมันอยากกว่านี้
<laughs>
มันคนที่บ้านมันอึดมันอยากเลย
โอ้ฝนครับพี่น้อง หาอยู่ผู้ครับบรรยากาศฝนลิ้น นี่
แกบฝนตก
โอ้นี่ดอกนึง
ดู
เอาแม่นเป็นมูต้นนี้เห็ดนี่ไหม
สองดอกเลย
ได้หลายดอกเลย นี่ครับ ดอกเหลืองครับ
สองดอกมันไข่เลยนี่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 
เก็บเอาไหมเก็บเอาไหม
อืม
เออ กินได้ยินวะแซ่บบ่แซ่บบ่
ที่ดอกนึงที่ดอกนึง
เออแซ่บบ่ก่อน
ก็จะขึ้นแน่อยู่ไหนก็มันกินได้
เอาไว้ไว้ไว้กล้องสิเปียกเก็บเก็บ โอ้ยฝนก็ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยมีแต่แห้งไปหนาวันที่เศร้า
อุปสรรคหลายแท้ ดอกงามอยู่เห็ดดอกเหลืองๆนี่
นี่ดอกนึง
อาดบักใหญ่เลยตัวน่ะ นี่ว่า
มันหมดแล้วจ้ะ
ลงผู้ก่อนพี่น้องบ้าน เบิ่งเห็ดครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่เลือดต้นสัตว์ พากันลงผู้ครับ สิเปลี่ยนไปหมองใหม่ เบิ่งรถคนมาหาเห็ดพี่น้อง ว่ามันงานบุญ ว่ามันงานบุญพี่น้อง เพิ่งเอารถครับผม ให้ห้องน้าทม อาน้าทมก็ได้หลายแท้
เอาไว้ตัวแนวเนาะ มันก็ได้กัน
กี่ไรก็โม่
กัน
สองคนนี่กี่ไรก็โม่นี่
เอาไว้แห้งกันยังยังเอา
ก็เฮ็ดเลี้ยงอะไร
ไป ไปไปไป แอบพกเงินมาด้วยไหมเนี่ย ดักสื่อกลางป่าเลยคุณยาย นะ เบิ่งรถคนมาหาเห็ดครับ เบิ่งรถพี่น้อง คนมาหาเห็ด อ่า วานเอาบุญครับ คุณทั้งปิกอัพทั้งมอไซค์ครับ ทั้งฝนครับ น้องกล่องมั่วจังน้อยนะครับ เออฝนครับพี่น้องฝนดีขนาด เมืองบางบ่อจะผ้าเอาเห็ดครับบัดนี้ อืม นึบปาดตัว เห็ด เห็ดทานครับ เห็ดทานพี่น้องเห็ดทาน เนี่ย ถ้ามันเกิดมันอยู่เป็นหมูนะครับเห็ดทาน ทานกับแซ่บเพื่อนนะครับ นี่พี่น้องเนี่ย เนี่ยดอกงาม อืมกล่องก็ได้ นะครับ ทานพี่น้อง โอ้พี่น้องฝนก็ตกครับทายยากครับเมื่อกี้บักเข้มเพียมมากบักแห้ง ส่วนหลายจะเป็นเห็ดทานพี่น้อง นี่ครับ เห็ดทาน เห็ดทานครับ นี่ นี่ครับ ส่วนหลายจะเป็นเห็ดทานพี่น้อง เนี่ย นี่ก็แม่นครับ ทาน ครับ โอ้ฝนก็จะมันตกคักตกเนี่ย ยายก็ เปียก นี่ว่าคุณยายพาว่าเห็นมาเฮ็ดอ่ะ ตาบ่ดีจังซั่นแหล้ว เห็ดทานสิมาคือเป็นหมูครับเห็ดทาน นี่ครับ นี่ครับ เห็ดทานพ่อได้เก็บอยู่เห็ดทาน เห็ดได้อื่นบ่มันแซ่บบ่เลยนี่เห็ดทาน ใหญ่ของป่าครับ โอ้ฝนก็ได้ มันมากแล้วบ่ครับ เฮ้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 มากแล้ว เออ โอ้พี่น้องเห็ดทานครับส่วนหลาย เห็ดก็ได้ ไปเบิ่งน้ำคุณยายก่อน ไปละ ได้หลายบ่ครับ เอา ที่วางฉัน มีแต่บอกกับบอ ใส่
หาไปเรื่อยๆถ้าดอกสองดอก
ตาเบิ่งดู เปียกม่อนยอด
มันทั้ง
เออ
สองคนร่วมกัน
แกงอยู่วะ
เจียงละติ้ว เอาหาไปอีกเตรียมเลยเติมกัน เอาท่านสวัสดีท่านด้วย
โอ้ยพอท่านแล้วล่ะป่านนี้ <laughs> สวัสดีเด้อพี่น้องว่าทำไม
สวัสดีด้วยจ้าพี่น้อง นี่สวัสดีอยู่เปียกอยู่ป้าเห็ดเปียกมาก
จนสิจบคลิปแล้ว
ๆสภาพ
สภาพเบิ่งบ่ได้เลย
สภาพเบิ่งบ่ได้ อืม โอเคตกดีฝนก็ได้งานให้จังมือนี่ก็บ่
ยังอ่ะยังอ่ะเฮ็ดบ่
เสียง
เลี้ยงเอาบ่
เอาตัว เฮ็ดเฮ็ดอยากมันนี่บ่จังได
คนหลายเนาะ
คนหลายก็เฮ็ด มันโคกมันเปลี่ยน อันนี้เกิดมันจะเห็นโลด เอามาบ่ทันเพิ่น แต่ใจมันต้องไปที่ไหนแล้วว่ามันเฮา
ฝนก็ได้ หนาว
มันไปทั้งมันไปทั้งว่าเฮาก้นเฮาเคลื่อนไปทั้งเก่าสิเด่น
หมดแล้วเนาะ
แม่นบ่ แม่งเป็นหลงหลงเลยเด้
เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยเห็ด เห็ดข่าสิ มันเบา ข่าเก่ารถพะนะคุณยายป่ะ
มันกินได้
พาคุณยายออกแล้ว วินเวียนศีรษะพะนะพี่น้อง พากลับไปรถแล้ว ใช่ เห็ดข่าแล้วโอ้ย เห็ดเห็ดแดง เห็ดแดงเห็ดน้ำมันกันเดียวกันปะ
เห็ดแดงซุ่มจังมันหนาเด้ อันนี้ก็หนาแน่
พางไหนก่อนนะ
เป็นซุ่มยุ่นบ่เป็นตะกี้วะ
แม่เพิ่งเป็นตะยูแล้ว ช่างวินวินแต่ มึงคนพี่น้อง ผู้กลับก็กลับผู้ มาใหม่ก็มา เออ ถมมาทางไหนบุญนะถม
หูจักหม่องเนาะ
ขึ้นฮอดเครื่องกู้ด้วยท่านมาโอ้ไปกันนะฝนตกมันขึ้นมาเนาะ
เขา เขาเขาไปหูจักหม่องเขาบ่จักหม่องคือเขา
เตรียมมาฟอกไหม ไอ้เด้ไอ้หน่อยหนึง
บ่ได้เด้ข่อยก็เป็นวินวินเวียนข่อยเลยได้อยากเมีย
เอาไปเอาไปเดี๋ยวโทรหามันน่ะ
กำลังสิโทรอยู่นี่
นี่ โอ้เขาไปดอกว่าข้ามูว่าสิขาโดนหายที่เรารถไปนี่
เนี่ยก็แปลก โอ้ผู้อื่นเขาได้ยังคันเฮาหาอยู่นี่ที่แรกเลยสิไผอยู่
เงี้ยเดียว
อยู่นี่ มันเป็นเห็ดดอกก้อนไปพุ่นอยู่ดิ
มันหาง่ายเนาะมันหาถึงที่ใดใช่
อืม บ่ทางพุ่นก็มันหูจักหม่องมันก็สินั่นอยู่เฮาบ่จักหม่องแล้ว
คนหลายครับ
เมื่อเสียว่าไปหอดเครื่องผู้มันได้สองตาเต็มพ่อบ่แม่ตาใหญ่กว่านี่แม่ป้าดผู้ละตาเลย ไม่เตรียมนะก่อนเต็มตาพ่อบ่วะ
อืม
ไปก่อนเครื่องผู้แล้วมุกข่อยทันมาลงมาเฮ็ดทางเฮ็ดงานเลย
จนว่าเขาได้ อันเนี้ยบ้านได้เต็มตาพอรอติ
เดี๋ยวเตรียมสองตาเลย
แหมบ่เห็นเขาเนาะคันเห็นเขาสิถามชื่อเขาอยู่
โอ้น้องบอกว่าท่านไปซื้อเงี้ยในตัว
สามสื่ออีกแล้ว
เงี้ย
โอ้คุณยายนี่
ท่านบอก
สิสื่ออย่างเดียว
ไปไปไปเงี้ยหน้าก่อนก่อนตัวนี้สองตาเต็มตานี่ตานี่ก็หนีหนึ่งตาเต็มตาไม่สี่ตาหนึ่งแม่เสียถืออยู่
เจ้ อืม เออ มื้อหน้าออกมาเดี๋ยวเด้มอยู่ไส
เป็นไปแว่เงี้ยนะก่อนท่านอยากซื้อเป็นตามาขายอยู่
มาแม่ หน้าว่าเป็นตะยูหน้า
แม่น้ำบุย
เป็นเวีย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 น
ล้างท่านแล้วหรอ
แทบบ่หาพุ่นน่ะ น้าถมก็มาแล้ว
น่าเลี้ยงแล้วคุณยายคุณยายเอากลับบ้านแล้ว
แม่ตัวน้าแย่แจ๋นั่น
อืม
สองตามากอกเนาะมันท่านล่างแล้วหรอก เป็นรักไปให้
ได้อยู่ดอกได้แกงอยู่
เดี๋ยวมันเป็นเห็ดเบิดเด่น
มองอยู่พูดอะมันจังหลาย ก็บัดนึงเข้าไปบ่ถือเข้าไปเข้าบ่ไปนำเขาเจ้าเข้าพันแวกไปของเฮา
เขาเจ้าขึ้นทางคุณเบิดเนาะ
เออ
ได้แกงอยู่ดอกซ้ำนี่แหละ
เขาเลี้ยงได้เกียงได้อยู่ดอกแต่ว่ามันทำเงิน ไม่แต่มันบ่วินสิได้กว่านี้อยู่ หลังๆมามีแต่อัน
อากาศ อากาศเป็นไงก่อน
มันบ่เป็นตะก้ม
เป็นตะกลม
ก้มลงมันนั่นนั่น มันเป็นเห็ดกินเบิดบ่ล่ะมันเป็นเห็ดกินเบิดบ่ล่ะนะถม หึ ไอ้เบี้ยเห็ดอีกพ่อเปิ้นเว้าเด้อ
เนี่ย
ตั้งแต่
วิ่นกับไปแห้งแล้วเบี้ยเฮ็ดอีก
ตั้งแต่เวียนกับพ่อแห้ง
แกงเฮ็ดเบี้ยกินอีก
ข่อยก็บ่ฮู้เด้ว่า มันบ่แม่นเห็ดโคกนะเจ้าของข่อยบ่ฮู้เด้อันใด
เนี่ยเนี่ยเป็นเห็ดสามหมกนี่ไปตักน้ำหมกน้ำล้าง
เบี้ยบ่เบี้ย
ตอนแรกมันจะทึ่งผู้พุ่นครับพี่น้องเขาเจ้าบัดเจ้าของไปบ่ถึงหม่อง ก็เลยกลับลงมาข้างล่าง อันนี้ซุ่มเขาเจ้ามาเขาเจ้าได้หลายลงมาครับ ผู้ละเต็มตาเต็มตา เจ้าของได้แกงหน่อย เบิ่งป่าหาเห็ดพี่น้อง
ตาบ่หน่อยเนาะ
มันป่าน้อยๆเลยพี่น้องห่างจากบ้านผมประมาณจัก น่าจะประมาณจักสิบกิโลนี่นะครับ
ถ้ามันข่อยบ่อันเป็นสิข่อยชวนมันจะไปหาอีกอยู่
แต่คนหลายครับวันเอาบุญ
ก็มีได้เนาะ
แต่ว่าก็เห็ดก็ออกหลายอยู่ครับถ้าหาดีๆอันนี้มาคราวเดียวนึงแม่ อาการบ่ดีก็เลยสิพากันกลับ
ถ้ามันบ่เป็นสิเสีย มันบ่เป็นสิสิชวนไปหาอีกอยู่มัน
ครับพี่น้อง กำลังล้างเห็ดครับบัดนี้ คุณยายกำลังล้างเห็ด หลังจากไปเก็บเห็ดผ่าฝนมา
ได้มาแล้วก็ล้างยากพี่น้อง ล้างสองชั่วโมงแล้ว มันเปลี่ยน มันเปื้อนมันเปลี่ยน มันถือฝน
ยังไงก็อาการ ขึ้นหา
คันมันบ่วินมันได้หลายกว่านี้ สิแหละว่าบ่มีผลกระทบก็มีอยู่นี่ แต่ว่าเป็นน้ำฉีดยาให้มันเป็นน้ำเจ้าของโรคประจำตัว เพราะแตะกลมหาเห็ดบ่ทันโดนมันเป็นวินมองๆ
คนก้มหลายซื่อเลยนะ
นี่แหละมันเป็นนี่โรคอยู่ในตัวยังวะ บัดยามเราไปเห็นกันว่าไปบ่ไปหาหมอก็ยามเราไปมันเป็นปกติอยู่ เมื่อนั้นไปวัดความดันก็ร้อยสามสิบสามเขาก็ว่าปกติ เขาก็ฉีดให้คือเก่า
ก้มเก็บเห็ดวิ่นมองๆเขาติบัด
วินมองๆได้เจ็บคราวเดียวก็ได้ ยืนเบิ่งหมู่ เบ้าน้องบัวเจ็บเบ้าน้องบัวก็ ทั้งยากนำโทรศัพท์ตากฝน ฝนก็ตกพี่น้องซั่นสิได้หลายกว่านี้อยู่ ซ้ำนี่ก็ใครก็ไปสู่เทื่ออยู่ดอก
เออ เวลาเติบอยู่ครับเที่ยวนี้คุณ
หลายอยู่หลายอยู่เตียงใหญ่พุ่นละ
เอา เวลาเติบอยู่เที่ยวนี้
บ่มันเตียงน้อยเด้อน่ะ ใส่กระตาท่อนกันก็ได้
ผู้ผู้ได้เป็นเต็มกระตาก็มีครับผู้เพิ่นไปถึกหม้อง
โอ้ยพุ่นได้เต็มกระตาพอรอไปเลย
เขาเจ้าลงมาแต่เทิงภูได้เป็นกระตาก็มีครับ
บ่เต็มก็ครึ่ง
อืม
ผู้ครึ่งกระตาก็หลาย
นี่ก็ผู้ได้หลายอยู่ หม้องเราลงหม้องเราไปเก็บหม้องที่สองนี่ก็พอได้เก็บอยู่เห็ดถ่านพี่น้อง
แม่นอยู่
แซ่บอยู่บ่คุณยายเห็ดถ่าน
ยายหนุ่งคนพ่อหมู่เห็ดทันหมู่เดียวคนใดตั้งหลาย
นี่ครับเห็ดถ่านที่เก็บมาครับตอนแรกบ่ทันดำนะครับพอเก็บมาแล้วมันดำเนาะ
ทัน นี่ล่ะเห็ด นี่ล่ะเห็ดมันแซ่บเห็ดทัน
เห็ดถ่านนี่บ่แซ่บ อืม
เห็ดทันนี่ล่ะแซ่บเห็ดทันเห็ดหน้าแหล่ เห็ดทัน
เห็ดถ่านเห็ดแดง
เห็ดแดงเห็ด
เห็ดขาวเห็ดตะไคร้บ่บ่มีครับสงสัยสิ
ตะไคร้ได้สองสามดอก
สิหึมอยู่
มีอยู่แน่อยู่ห่างห่างสองสามดอกเดี๋ยวดู
นี่เด้เห็ดตะไคร้นี่
บนแน่อยู่เด้
นี่ตะไคร้ครับ
นี่นี่ก็แม่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยจังสิเห็ดตะไคร้เด้นี่หน้าแหล่ๆนี่
อืม นี่สิก็เห็ดตะไคร้ครับ
บนแน่อยู่ข้างล่างเอาไปไปเป็นไสบุ
มันมันมันฝนตกครึ้มโพดถ้าแดดออกนี่เห็ดตะไคร้ค่อยสิออก
อืมแม่นอยู่ ให้มันงาดจักหน่อยกัน
โอเคแล้วบ่นี่เซาวินไป
<laughs> ไข้จักหน่อยแล้ว
ไปหาหมอบ่
สิบ่ถึงกับไปดอกที่งวดนี้ <laughs> คันบ่เป็นมาอีก
อู
นี่แหละคิดว่า
้ กำลังไปพ้อเห็ด ไปกลับว่าซั่นว่า
ถ้ามัน ถ้ามันบ่วินมันอยู่โดนกว่านี้ที่จริงเขาก็บ่หิวเด้มันหั้งเป็นวิน
บ่ไหวแล้วว่าซั่นว่า ทั้งย้านน็อกใครตัวไป
ย้านนอก
ไปวินอยู่เทิงภูนี่มันจังกว่านั้นได้หามลงมาซั่น
นั่นแหล้ว มันสิได้นอกคาป่าซะดอกคันสิบ่ออกมาก็ได้ซุ่งสิเป็นมันก็เป็นจักว่าโรคอิหยังโรคที่มันบ่หนีจักเทื่อโรควินโรควูบเพิ่นเอิ้นโรคสวัย
อืม
ติดโตอยู่ในโตนี่ล่ะ
ล้างเห็ดแกงประมาณนี้แหละพี่น้องมันบ่สิลาไปส่ำนี้แหละครับ
คลิปมันโดนมันยาวแล้วคันเดียวทั้งภาพจริงนำมันก็สิโดนไปแม่นบ่
อืม
อ่าทั้งอุปสรรคหลายแนวพี่น้องทั้งฝนตกค่ำ
เห็ดก็ พอได้กินอยู่ครับ เปียกมันยอด เปียกคักเปียกแน่
ให้ว่าตกค่ำแต่ไปฮอดโคกที่แรกเลยแต่มันตกแต่อยู่บ้านก็มันบ่ไปดอกอันนี้มันผ่านไปฮอดโคกแล้วมันยังตกเดี๋ยวให้มันงาดกันยังสิไปอีกไหมสิไปอีกไหมอยู่คันมันเกิดอยู่
อืม
มันบ่ไปไกล
มันไปวินอยู่กลางโคกอีกบ่
มันบ่ไปไกลบ้านน้องบัวละไปบางทีป้าเราว่าแม่นติอ้าดบอกดอก
ฮู้ก็เป็นตาหลงอยู่ป่าบักใหญ่คนหลายครับ
ปลาใหญ่คักอยู่เดะบัดนี้รถปั่นไปเอาบุญ
อืมมอไซค์จอดสาบลาบอยู่
จักมอไซค์มอไซค์หลายๆรถใหญ่บ่ค่อยหลายดอกเพราะว่ามันจื้นเขาเจ้าก็บ่อยากเอาไปแต่เจ้าของก็ยังบ่เอาไปมันจื้นมันขี้ตม
อืมดอกอันนี้เฮ็ดหยังนี่
นาแล
อืมเฮ็ดอะไร
นี่นาแลเฮ็ดนาแล
อันดอกเหลืองๆแล้วนั่นๆๆอันจุ่มๆนะ
อันนี้ตะไคร้ตัวนี้ก็ได้
เอออันจุ่มๆนั่น
อันนี้มันเฮ็ดหนางัวเนี่ยหนางัว
อืมมันสิมึนๆแม่นบ่
เป็นมึนๆ
อืม
เฮ็ดหึ้นเฮ็ดไปทางค่อนข้างหึ้นอันนี้ก็เฮ็ดถ่านเนี่ยเฮ็ดถ่านเฮ็ดถ่านก็ได้หลายดอกอยู่แต่เฮ็ดถ่านก็สิได้แกงน้อยพุ่นละไป
นี่ล่ะ
ว่ามันได้บ่หลายก็ได้ไข่เติบอยู่แต่ละบัดเอาออกจากกระตา
สองกะตาร่วมกันเนาะ
<laughs> สองคนร่วมกันแต่ว่าบ่เบียงได้ซ้ำเพิ่นมันบ่ซ้ำแล้วผู้ใดเพิ่นเขาเจ้าออกมาเต็มตาพอรอบไปแล้วเนาะบ่เต็มก็ครึ่งกระตาใหญ่ๆเพิ่นนั่นน่ะเจ้าของตะครึ่งตาก็บ่ครึ่งย้อน
ประมาณนี้แหละพี่น้องมันบ่สิขอลาไปส่ำนี้แหละครับ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับรอติดตามว่าสิเป็นอิหยัง
<laughs>
คลิปนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าโชคดีสวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ
<laughs> ล้างแล้วก็สิแกงกินตัวบัดนี้
อืมเห็ดตะไคร้ตัวน่ะเขียวๆนะ
ตะไคร้สัวมันสิรอดใส่หูใส่ตาคนเนาะบ่เราก็ได้เขาเจ้าไปจักว่าจักหมู่จักคนเฮาจังค่อย
อืม คน ผู้ไปไต่ก็มีเนาะเข้าไปตีห้าคนยังเต็มอยู่
เออผู้ไต่ละหลายผู้ไต่ก็หลาย
ไฟมองแมงมองแมงอยู่
ไฟเต็มโคกอยู่